หลักในการพิจารณาว่ากรรมชนิดนั้นควรทำหรือไม่ เมื่อจะกระทำ ราหุลเมื่อใคร่จะกระทำกรรมใดด้วยกายพึงพิจารณากรรมนั้นเสียก่อนว่า กายกรรมที่เราใคร่จะกระทำนี้เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเองบ้างเบียดเบียนผู้อื่นบ้างเบียดเบียนทั้งสองฝ่ายบ้างเป็นกายกรรมที่เป็นอกุศลมีทุกข์เป็นกำไรมีทุกข์เป็นวิบากหรือไม่หนอดังนี้ ราหุลถ้าเธอพิจารณารู้สึกอยู่ดังนั้นไซเธอไม่พึงกระทำกายกรรมชนิดนั้นโดยถ่ายเดียว ราหุลถ้าเธอพิจารณารู้สึกอยู่ดังนี้ว่า กายกรรมที่เราใคร่จะกระทำนี้ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเองบ้างไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนผู้อื่นบ้างไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนทั้งสองฝ่ายบ้างเป็นกายกรรมอันเป็นกุศลมีสุขเป็นกำไรมีสุขเป็นวิบากดังนี้ ราหุลเธอพึงกระทำกายกรรมชนิดนั้น เมื่อกระทำอยู่ราหุลเมื่อเธอกระทำกรรมใดด้วยกายอยู่พึงพิจารณากรรมนั้นว่ากายกรรมที่เรา กำลังกระทำอยู่นี้ เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเองบ้างเป็นไปเพื่อเบียดเบียน ผู้อื่นบ้างเบียดเบียนทั้งสองฝ่ายบ้างเป็นกายกรรมที่เป็นอกุศลมีทุกข์เป็นกำไรมีทุกข์เป็นวิบากหรือไม่หนอดังนี้ ราหุลถ้าเธอพิจารณารู้สึกอยู่ดังนั้นไซเธอพึงเลิกละกายกรรมชนิดนั้นเสีย ราหุลถ้าเธอพิจารณารู้สึกอยู่ดังนี้ว่า กายกรรมที่เรา กำลังกระทำอยู่นี้ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเองบ้างไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนผู้อื่นบ้างไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนทั้งสองฝ่ายบ้างเป็นกายกรรมที่เป็นกายกรรมอันเป็นกุศลมีสุขเป็นกำไรมีสุขเป็นวิบากดังนี้ราหุลเธอพึงเร่งการกระทำกายกรรมชนิดนั้น เมื่อกระทำแล้ว ราหุลเมื่อกระทำกรรมใดด้วยกายแล้วพึงพิจารณากรรมนั้นว่า กายกรรมเรากระทำแล้วนี้เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเองบ้างเบียดเบียนผู้อื่นบ้างเบียดเบียนทั้งสองฝ่ายบ้างเป็นกายกรรมที่เป็นอกุศลมีทุกข์เป็นกำไรมีทุกข์เป็นวิบากหรือไม่หนอดังนี้ราหุลเธอพึงพิจารณารู้สึกอยู่ดังนั้นไซพึงแสดงพึงเปิดเผยพึงกระทำให้เป็นของหงายซึ่งกายกรรมนั้นในพระศาสดาในเพื่อนสหพรหมจารีผู้เป็นวิญญูชนทั้งหลายครั้นแสดงครั้นเปิดเผยครั้นกระทำให้เป็นของหงายแล้ว พึงถึงซึ่งความระวังสังวรต่อไป ราหุลถ้าเธอพิจารณารู้สึกอยู่ดังนี้ว่า กายกรรมนี้เรากระทำแล้วนี้ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเองบ้างไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนผู้อื่นบ้างไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนทั้งสองฝ่ายบ้างเป็นกายกรรมอันเป็นกุศลมีสุขเป็นกำไรมีสุขเป็นวิบากดังนี้ราหุลเธอพึงอยู่ด้วยปีติและปราโมทย์ตามศึกษาในกุศลธรรมทั้งหลายอยู่ทั้งกลางวันและกลางคืนเถิด นะครับ เมื่อการพิจารณาการกระทำนะครับเมื่อจะกระทำเมื่อกระทำอยู่เมื่อกระทำแล้วก็พิจารณาว่าสิ่งที่ได้กระทำหรือจะกระทำนั้นเป็นไปในกุศลหรืออกุศลนั่นเองนะครับตามพระสูตรนี้นะก็พิจารณาหลักธรรมตามนี้